สวัสดีครับอย่ากัดมือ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 สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ channel นะจ๊ะ หอมหอมหอมมาเขาเจ้าหอมบ่ หอมทุกคนทางบ้านบอกว่าให้เราลองแกล้งตายดูซิว่าถ้าผมตายไม่ใช่เรื่องจริงนะ <laughs> ถ้าเราตายถ้าผมตายแบบเล่นๆอยู่เราตายไปอย่างเงี้ย หมาเขาจะมี react ยังไงมันจะแบบเป็นห่วงไหมหรือมันจะดีด้ากระดุกกระดิกเอาเลยได้ไหมอะ เอาเลยแบบว่า กิ่งก็จะแบบว่าเหมือนชวนเขาเล่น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 ใช่ไหมแล้วก็ตายเลยอย่างเงี้ยข้าสวยข้าสวยข้าสวยมานี่เร็วข้าสวยมานี่เร็วข้าสวยมานี่เร็วกูติตายตรงนี้แล้วตายตรงนั้นไม่ได้ไม่ทอนข้าสวยไอ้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 ข้าสวยข้าสวยโอ้น่ารักจังเลยข้าสวยน่ารักจังเลยข้าเจ้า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 มานี่เร็วโอ้บักปึก ปึก เออตาย
เฮ้ยอีสากอีสากดมอีสากดม <laughs> เฮ้ยตายจะขำ ดีใจไหมลูกพ่อตาย
ตายเราได้ซากดีใจพองบ่ เออ เออ เออ
ไปดูไปดูเร็วสากดูพ่อเร็วดูพ่อพ่อตายพ่อตาย
เอาใหม่ นั่นอาจจะตายเพราะสมจริงมานะข้าช่วยข้าช่วยข้าช่วยข้าเจ้าข้าเจ้าข้าช่วยข้าช่วย เออตาย
<laughs>
มึงอย่าตายกับกูแม่มึงต้องมาสนใจกูเอาไหม
A few moments later.
กูไปตายตอนหนามันก่อนเดี๋ยวเด้อเอาแบบว่าย่างไปลูกกูตายเลยเด้
ย่างของขี้ดินล่ม <laughs> เออเลียเลียเลีย
ไม่สนใจกูบ่
บอ
กูตายแล้วเด้
มันยังตื่นเต้นกับพัดลมอยู่
A few moments later.
สากพ่อตายลูกสากมึงเบิ่งพ่อมึงเนี่ยหั่นนะสากพ่อตาย
สำลักเลือด ตาย
ย่าอ่อนนะวะ
ตอนนั้นที่กูจมน้ำมันก็แล่นหนีตอนนี้กูตายมันก็ไม่สนใจเขาเจ้าเก่งอะไรจะตายนะเขาเจ้า มันไปแล้ว เขาเจ้าเขาเจ้าเขาเจ้า ชีวิตกูคือไรค่าแล้ว
เหนื่อยมายังมาอีกแล้ว
อุ้ย เขาซาก เขาซากกูไปตายไก่เหมือนกัน เขาซากมันจะตายลูกเขาซาก เขาซาก เขาซากเอาไปเขาซาก เขาซาก เอื้อ
<laughs> ดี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 มันบ่สนใจเลย
ไปตายไก่มันก่อน ได้
<laughs> แม่งโดดเลยว่ะเมื่อกี้นี่
ชีวิตกูคือไร้ค่าเลยวะ หมายังบ่สนใจเลย สรุปได้ไหม ถ้าผมตาย มันก็ยังเห็นอยู่ มันบ่สนใจอะไรเลย ทุกคนจำคลิปที่ผมพยายามจมน้ำได้ไหม คลิปนั้นน่ะ คลิปตอนสงกรานต์อ่ะ ผมจมน้ำใช่ปะ ผมก็จะให้ดูซิว่า ถ้าผมจมน้ำแล้วข้าวสากมันจะทำยังไง ว่าแต่ผมจมน้ำปุ๊บ มันแล่นหนีเนาะ <laughs> วันนี้ขอตัวลาไปก่อน กูท่าเอียงของกูนี่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย